สวัสดีครับ มีหลายคนรู้จักสำนวนนี้ครับ easy come easy go แล้วมันแปลว่าอะไร easy come easy go ไม่ได้แปลว่าเดินทางสะดวกนะครับ ไม่ได้แปลว่าอร่อยมากหรือไม่ได้แปลว่าเข้ากับคนอื่นง่ายนะครับ easy come easy go มันแปลว่าได้มาง่าย ก็เสียไปง่ายเช่นกัน โอเค มีหลายคนแต่งงานแบบง่ายๆครับ แล้วก็เลิกกันง่าย แล้วมีหลายคนกว่าจะแต่งงานมันยากลำบาก ยากมากเลย และสุดท้ายแต่งงานแล้วก็อยู่ด้วยกันมานานๆครับ อยู่ด้วยกันมาตลอดชีวิต อ่ะ มาแต่งประโยคครับ He met a girl online and she left him quickly. Easy come, easy go. He met a girl online and she left him quickly. Easy come, easy go. เขาเจอสาวออนไลน์ แล้วเธอก็หายไป ได้มาง่าย ก็เสียไปง่าย